สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ยายกอกสิพาไปแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้า ไปแค่แหย่ไข่มดแดงอยู่อันใกล้ๆสวนยายกอกนี่ล่ะค่ะอยู่หน้าสวนนี่ล่ะจ้า แหย่ไข่มดแดงนะคะ วิธีแหย่ไข่มดแดงเขาทำกันแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า วิธีแหย่ไข่มดแดงนะคะ อันนี้คือเราแหย่มากินเองนะคะ ไม่ได้แหย่แบบว่าทำธุรกิจ ค้าขายนะคะ เอามากินเองนะคะ มากินเองนะ เรามาดูกันนะมันจะมีไข่เยอะไหม แหย่แล้วมันก็จะตกลงมาอยู่ตรงอันนี้นะคะ ทำเป็นไอ เขาเรียกอะไรเป็น เหมือนอะไรนะเขาเรียกก็ เรียกไม่ถูกค่ะพ่อแม่พี่น้องให้ภาพมันบรรยายแล้วกันเนาะ <laughs> ยายก็พูดไม่ถูก <laughs> แหย่ไข่มดแดงนะคะ นี่คือวิธีแหย่ไข่มดแดงนะคะ แหย่ไข่มดแดงนะคะ ดูนะคะเห็นไหมอนต้นอยู่ข้างก้นมันนะคือไข่นะคะ ที่อนต้นอนต้นอยู่นะคะ อนต้นอยู่ในผ้าแยงนะคะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะผ้าแยงเลยอันนี้นะ <laughs> ดูนะคะดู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 เอาลงมาแล้วนะคะอ๋อยังไม่ลงยังไม่ลงยังมีอีกลังหนึ่งอีกลังหนึ่งเอาแย่แย่เข้าไปค่ะแย่ แย่แย่แย่เข้าไป แย่แล้วไข่มันก็จะร่วงลงมาใส่ตะกร้าตรงที่เรารองรับไว้นี่นะคะ แย่ค่ะแย่แย่แย่ แย่แล้วดูซิดูซิ มดเยอะไหม มาดูซิมาดูซิมีไข่เยอะไหม ดูสิคะดูไข่นะคะพ่อแม่พี่น้อง ไข่มดแดงจะอ้นต้นอยู่ในเห็นไหมคะไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงนะคะอ้นต้นอยู่นะคะ แล้วเราก็จะเอามาเทใส่คู่ถังนะแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็แยกเอาแม่มดแดงออกแล้วก็เหลือแต่ไข่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แย่แล้วไข่มันก็จะตกลงมาอยู่ในนี้นะคะ ไข่มดแดงมันก็จะตกลงมาอยู่ในตะกร้าที่เราเอาไปรองรับนะคะ ก็อ้นต้นอยู่สีขาวๆนั่นคือไข่มดแดงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไข่มดแดงนะคะแล้วก็จะมีแม่มดแดงไต่เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะนะคะพ่อแม่พี่น้อง ลำบากนะคะกว่าจะได้เป็นไข่มดแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปซื้อในตลาดอย่าต่อเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอายากเท่าใด เอายากลำบากนะคะ ไข่มดแดงนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม่ได้เอาง่ายๆนะคะ ต้องทนต่อมดกัดนะคะ มดแดงก็จะกัดนะคะ แย่นะคะ เห็นรังมดแดงก็แย่เข้าไปแย่เข้าไปแล้วไข่มันก็จะร่วงลงมาใส่ตรง ไอ้ตะกร้าที่เราแย่นี่นะคะ เราก็แย่เอาไม้แย่เอาไม้ที่นะก็แย่แย่นะ แล้วก็มันก็จะร่วงลงมานะคะ ไข่มันก็จะร่วงลงมา นี่คือการเอาไข่มดแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวิธีเอาไข่มดแดงนะคะ วิธีเอาไข่มดแดงค่ะ อันนี้ต้นนี้ต้นสะเดานะคะ มันจะมีรังมดแดงอยู่หน้าสวนยายก๊อกเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ไข่เยอะมากค่ะร่วงลงมาเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะอ้นต้นอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ไข่มัน